สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมกลับมาที่นาบ้านนายศรี ตำบลทุ่งตำเสาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังน้ำท่วมใหญ่นะครับนี่ นาข้าวของชาวบ้านนะครับ นาบ้านนายศรีเนี่ยเป็น พื้นที่นา ผืนใหญ่ ผืนสุดท้ายของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาก็ว่าได้นะครับเพราะว่า พื้นที่นาแห่งนี้เนี่ยเป็นผืนใหญ่ เนื้อที่ เป็น นับได้มากกว่า 1,000 ไร่ แล้วก็ พี่น้องประชาชนเนี่ยก็ทำนา กันเป็นหมู่บ้านนะครับบ้านนายศรี ทำนากันทั้งบ้าน แล้วก็ ผลิตข้าว นะครับหลายพันนะครับ ข้าว หอมใบเตยนะครับข้าวพันธุ์พื้นเมืองอีกหลายหลายพันนะครับ นาข้าวที่บ้านนายศรีเนี่ยนะครับผม มาส่งเสริม ทำเป็น แหล่งท่องเที่ยวชุมชน เมื่อหลายเดือนก่อนนะครับเรา มีจุด เช็คอินนะครับที่ หลาทวด บ้านนายศรี เราก็ทำเป็นจุดเช็คอินกันนะครับ นี่เห็นไหมฮะ ท้องนาบ้านนายศรีนะครับกว้างขวาง นะครับ ผืนใหญ่นะครับตอนนี้ข้าว กำลังขึ้นต้นเล็กๆนะครับ นี่ผมกำลังขับรถตาม ลุงเรินนะครับพี่เริน แกนนำชาวบ้านนาบ้านนายศรีนะครับ ผมตามพี่เรินไปนะครับเราจะไปดู หลาทวด ที่นา บ้านนายศรีนะครับจุดหลาทวดเนี่ย เป็นจุดเช็คอิน เป็นสถานที่ท่องเที่ยวชุมชนนะครับทราบข่าวว่า จุดเช็คอินของชาวบ้านได้รับความเสียหายทั้งหมดนะครับ วัน อาทิตย์นี้ 14 ธันวาคมนะครับที่จะถึงนี้เนี่ย บริษัทอาลีอันประกันภัยนะครับ จะมา ลงพื้นที่ เพื่อ ช่วยฟื้นฟูช่วยพัฒนา ช่วยดูแล นะครับ หลาทวดของชาวบ้านนะครับโน่นเห็นไกลๆนะครับหลาทวดของชาวบ้าน บริษัทอยุธยา อลิอันซ์ประกันภัยนะครับจะลงมาช่วย ฟื้นฟู ดูแล หลังน้ำท่วมหลังประสบภัยพิบัตินะครับนี่ผมจะเข้าไปดูว่า ความเสียหายเป็นอย่างไร จากน้ำท่วมนะครับแล้วเราก็ จะพัฒนา กันอย่างไรนะครับจะทำอะไร กันบ้างนะครับในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับนี่ ร่องรอยของน้ำท่วมนะครับยังเห็นอยู่เลยนะครับร่องรอยของ น้ำท่วมยังมองเห็นอยู่นะครับ จุดเช็คอินของชาวบ้านจุดเช็คอินของชุมชนนะครับ